แจ้งข่าวจากน้าปลา ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel อัปเดตคิวงานอัปเดตความเคลื่อนไหวลูกชายแห่งชาติ ไรอัลกาจบัณฑิต 11 พฤศจิกายน 2567 แจ้งข่าวจากน้าปลานิพาประดิษฐ์ขำ แจ้งแม่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้งานจะเปิดให้เข้าเวลา 2 ทุ่มไม่ต้องรีบนะคะ จาก Facebook น้าปลานิพาประดิษฐ์ขำค่ะ ต่อกันด้วยโพสต์จาก Facebook ลูกชายแห่งชาตินะคะ ไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ น้องโพสต์คิวงานไว้นะคะ วันนี้พบกันที่งานเทศกาลประเพณีสมโภชผ้าพระกฐิน เพื่อจัดสร้างพระมหาจักรพรรดิองค์ใหญ่ ณ วัด คลองคุ ตำบลท่าทราย อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ แล้วพบกันครับ เข้างานได้ 20 นาฬิกานะครับ #ไรอัลกาจบัณฑิต #ไรอัลไมค์หมดหนี้ #ยุ้งข้าวเรคคอร์ด แม่แม่ FC แฟนคลับน้องนะคะที่อยู่ใกล้นะคะ แล้วก็อยู่ในเขตตัวจังหวัดสมุทรสาคร ก็อย่าลืมเดินทางไปให้กำลังใจลูกชายที่หน้าเวทีกันเยอะๆนะคะ เข้างานได้เวลา 20 นาฬิกาค่ะ อีกหนึ่งโพสต์จาก Facebook กาจบัณฑิตจำปาสินเป็นโพสต์ขอบคุณนะคะ วัดบัวขวัญวันนี้สนุกมากครับ ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมสนุกกันนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ #ไรอัลกาจบัณฑิตก็เป็นโพสต์ขอบคุณจาก Facebook น้องไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ แม่แม่ FC แฟนคลับมีใครได้ชมละคร เพลงรำคำเขื่อนแก้วกันบ้างหรือเปล่าคะ สุดยอดมากๆค่ะ สนุกมากๆนะคะ ใครที่พลาดชมนะคะ เวลาที่เขาออกอากาศก็สามารถไปชมย้อนหลังได้นะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สนุกมากๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นละครเรื่องแรกของลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ งานนี้ไม่ทำให้แม่แม่ FC แฟนคลับผิดหวังนะคะ เพลงลำคำเขื่อนแก้ว น้องไรอันนะคะ กับงานละครครั้งแรกทำได้ดีมากๆค่ะ ละครเรื่องนี้สนุกมากๆนะคะ ใครพลาดก็ไปชมย้อนหลังนะคะ รับรองว่าจะได้ความสุขแล้วก็ได้รอยยิ้มไปพร้อมๆกันเลยค่ะ คิวงานต่อไปของน้องไรอันนะคะ ก็จะเป็นวันที่ 14 พฤศจิกายน 2567 นะคะ เทศบาล แหลมฉบัง จังหวัดชลบุรีค่ะ น้องขึ้นเวที เวลา 22 นาฬิกานะคะ ส่วนวันที่ 15 ถ่ายรายการค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิต กาจบัณฑิตจำปาสินและ Facebook น้าปลานิพาประดิษฐ์ขำไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แม่แม่ FC ที่ไม่สามารถไปชมหน้าเวทีได้ ก็สามารถชมผ่านไลฟ์สด และก็สนุกไปพร้อมๆกันกับแม่แม่หน้าเวทีได้นะคะ ผ่าน Facebook น้าปลานิพาประดิษฐ์ขำนะคะ หรือว่าให้กำลังใจน้องผ่าน Facebook ไลฟ์น้าปลาก็ได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ